สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนปี 2563 ค่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเน้นที่ราศีเป็นหลักนะคะ ราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ แล้วก็ส่วนท่านที่อยากจะดูโดยอิงจากลัคนาเนี่ยก็ดูได้นะคะยินดีค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่ามันอาจจะตรงกับคุณบ้างนะคะ ก็ดูไว้เป็นแนวทางก็ได้ แต่ถ้าคุณถามว่าดูจากลัคนาหรือราศีอันไหนตรงกว่ากันเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เนื่องจากว่าสิ่งที่ทำนายไปเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องดูทั้ง2คลิป แล้วก็เมื่อถึงเวลาคุณจะทราบเองว่าอันไหนตรงกว่ากัน หรือมันอาจจะตรงทั้ง2อย่างเพียงแต่ว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อย คุณก็อาจจะต้องไปประมวลเอา ใช้วิจารณญาณเอาอะนะคะ ทีนี้ดวงนี้เนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยต้องมันจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะตรงแค่ 20-30% เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวนะคะ สามารถมาดูเป็นดวงส่วนตัวได้โดยมีค่าครูค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 เซตนะคะ ก็คือชาวกุมที่เป็นคนโสดสนิท ชาวกุมที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็ชาวกุมที่เป็นคนที่มีคู่มีคนรักชัดเจนแล้ว มาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลย พลังงานหลักของคุณในช่วงเดือนนี้ เดือนกันยายนนี้เนี่ยคุณได้ไพ่9ไม้เท้า จริงๆ9ไม้เท้าเป็นไพ่ของความเบื่อหน่ายนะ รู้สึกเบื่อเซ็งๆ รู้สึกชีวิตมันไม่ค่อยมีอะไรสดใสนะคะ แต่ว่ามันจะถามว่าโอ้โห บางทีมันเบื่อๆอยากๆ บางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตบางทีก็อยากมีแฟนนะเหงาๆ แต่มีแฟนแล้วบางทีมันก็วุ่นวายก็ไม่ค่อยอยากมี ก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน ก็รักความเป็นแบบอยู่แบบกับตัวเองเหมือนกัน บางทีมันก็เลยไม่ค่อยจะเข้าใจตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีความรู้สึกงงๆ แล้วก็รู้สึกฟุ้งซ่าน แล้วก็รู้สึกยังไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วอยาก ชอบที่จะเป็นโสดต่อไป หรือว่า จะอยากมีแฟนดีนะ บางทีมันก็ออกแนวแบบบางวันก็รู้สึกเป็นโสดก็มีความสุขดี บางวันก็รู้สึกทำไมวันนี้มันเหงาจังอะไรเงี้ยนะคะ อารมณ์อาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่จะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ได้ไพ่1เหรียญ 1เหรียญซึ่งเป็นไพ่ของการเริ่มต้นดีๆ อาจจะเจอกับใครบางคนที่คุณถูกใจ หรืออาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาถูกใจคุณ แต่ทีนี้มันถูกใจกันและกันไหม ไอคนนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะถูกใจคุณหรือคุณถูกใจเขาเนี่ย มันสามารถสานสัมพันธ์กันไปได้ไหม อันเนี้ยนะคะ ขอไพ่เพิ่ม ออกแนวว่าพอเจอกันแล้วมันไม่ค่อยลงตัว คือ1ถ้าคุณไปถูกใจใครคนนั้นจะไม่ได้ถูกใจคุณ แต่มันมีโอกาสที่คนที่คุณไม่ได้ถูกใจอ่ะ เขาอ่ะดันมาชอบคุณนะคะ เพราะลักษณะมันเป็นแบบนี้เลย คือไอ้ที่หยิบยื่นให้นะไม่ได้มองนะคะ 4ถ้วยนะ แต่ดันไปมองไอ้ที่เขาไม่ได้มาสนใจเรา มันดันเป็นลักษณะนี้ ถ้าถามว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการเหงาไหม จริงๆ ถ้าอยากมีคนคุยก็มีได้นะคะ มีคนที่ก็พร้อมอยากจะคุยกับคุณเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่แนวที่จะเติมใจอะไรให้คุณให้เต็มได้เลย บางทีเผลอๆรำคาญด้วยซ้ำนะคะ ส่วนคนที่คุณอยากคุยด้วยกับเขาจริงๆเนี่ยเขามาหายๆ เพราะเขายังไม่ได้รู้สึกถูกอกถูกใจอะไรคุณมากนักนะคะ บางทีเขาก็ดูเหมือนอยากคุยกับคุณดี แต่บางทีก็หายไป มันเลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อๆ ความรักมันไม่นิ่ง ความรักมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ไอ้คนที่ชอบมันก็ดันไม่มา อยากจะมาสานสัมพันธ์กับเรา ไอ้คนที่อยากจะสานสัมพันธ์กับเราเหลือเกิน เราก็ดันไม่ชอบ ก็เลยทำให้เดือนนี้ชาวกุมก็คงจะยังเป็นคนโสดๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่จังหวะดีๆ ที่จะพัฒนาในเรื่องราวของความรักกับใคร แต่ถามว่าพอมีคนคุยได้ไหม ก็พอมีได้บ้างเหมือนกันค่ะ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงคนที่มีคนคุยแล้วนะคะ แต่ว่ายังหาสถานะให้แก่กันไม่ได้ พลังงานหลักของคุณเลยได้ไพ่สวยนะคะ ได้ไพ่1ถ้วยเป็นไพ่ของความหวัง คุณมีความหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคนนี้ เป็นความหวังที่เกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้ ที่คิดว่ามันน่าจะพัฒนาได้ ในขณะที่พลังงานของเขานะคะ เขาคนนี้เนี่ยได้ไพ่1ไม้เท้า ก็เป็นไพ่ความหวังเช่นเดียวกัน เขาก็มีความหวังเหมือนกันว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาไปได้ แต่ตอนนี้มันยังเป็นไพ่แค่เลข1 ดังนั้นตอนนี้มันยังไม่พัฒนา งั้นเราขอเจาะใจเขาหน่อยว่าไอ้พัฒนาไปได้เนี่ย ใจเขาคิดอย่างไรกับเรา อยากจะพัฒนาไปสู่จุดไหนนะคะ มีอนาคตกับเราไหมนะคะ มองอนาคตแล้วยังเห็นเราไหมนะ เดี๋ยวขอเจาะใจเขาหน่อยนะคะ คุณนึกถึงหน้าเขานะ อยากจะรู้ว่าเขาคิดกับคุณอย่างไร โอ้โห ไพ่ความรักมาเต็มเลยนะคะ ด้วยไพ่ราชาถือถ้วยนะ เขาก็มีความอบอุ่นใจให้กับคุณ มีความรักค่ะ ราชาถือถ้วยนี่เป็นไพ่ความรักนะคะ แล้วก็มีความปรารถนาดีด้วย หวังดีด้วย แล้วก็มองไปยาวๆ ก็ยังเห็นคุณอยู่ด้วยไพ่ Empress Empress นี่จักรพรรดินี Empress คือไพ่ของความสมหวัง แต่ Empress เนี่ยคือไพ่ของการรอคอยนะ ดังนั้นเขารู้สึกว่าความรักเนี่ยมันรีบเร่งไม่ได้เลย มันต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช่วงเวลานี้เขาอาจจะไปมุ่งเน้นในเรื่องของการทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัว ทำมาหากิน สร้างเงินสร้างรายได้ หรือว่าอาจจะเน้นไปเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง ไม่ได้มารีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่ แต่ว่าเขาอะ มองไปยาวๆ เขาก็ยังอยากจะมีคุณอยู่นะคะ คือเขาก็รู้สึกว่ากับคุณเนี่ยมันพัฒนาได้ แล้วก็อยากจะพัฒนาด้วยนะคะ ถ้าไพ่ Empress ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ ราชาถ้วย แล้วก็ไพ่ของ1ถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของพรหมลิขิตนะ มันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน แล้วก็อาจจะได้รักกัน เจอกันและรักกันนั่นแหละ พรหมลิขิตทำให้เจอกันและรักกัน แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องราวนะคะ ที่จะทำให้พัฒนา มันไม่ใช่ โอ้โห เจอปุ๊บ ปิ๊งปั๊บ มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่า Empress เนี่ยมันคือการดำเนินเรื่องราวไป การค่อยๆผูกพัน ค่อยๆเรียนรู้กันไป มองว่าในระยะยาวนะ คุณกับเขาเนี่ยมี อนาคตร่วมกัน แต่ในระยะสั้น เอาในระยะกันยาเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นเช่นไรนะคะ ในเมื่อทิศทางมองดูแล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขา เขาก็รู้สึกดีกับคุณมากเลยทีเดียวนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีนะคะ มีความรู้สึกว่าอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นไพ่ของการพบกันครึ่งทางด้วยนะคะ มันดูมีปัญหานะ มีดูมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ดูมีบางจุดนะคะ มีบางช่วงเวลาที่สะดุดที่ห่างเหิน แต่ก็สามารถควบคุม control ได้นะคะ มีภาพไพ่ของการควบคุม control มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาไม่เข้าใจกันเต็มที่นัก แต่มันก็เป็นปัญหาที่คุณและเขาหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็เนี่ยหาจุดที่จะมาเจอกันตรงกลางได้ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยหรือทัศนคติอะไรบางอย่างที่เอ้ยเขานิสัยอย่างนั้นเรานิสัยอย่างนี้ แล้วมันเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ แต่ว่าคุยกันแล้วอะยอมแล้วกัน เรายอมให้นิดเขายอมให้หน่อย แล้วมันมาเจอกันตรงกลางได้ ดังนั้นคนนี้นะคะ แนวโน้มดี ตัวของเขาก็คิดดี ตัวของคุณก็รู้สึกดี ไอ้เรื่องพอตราบใดที่มันใช้ความรักนำทางแล้วอะนะคะ รักมันก็ชนะทุกอย่างอะนะ ในสถานการณ์นี้นะ จริงๆก็รักไม่ได้ชนะทุกอย่างในทุกสถานการณ์หรอก แต่ในสถานการณ์นี้ในหน้าไพ่แบบนี้ดูว่าถ้าคุณทั้งคู่นะใช้ความรักนำทางนะคะ อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหาที่มันเข้ากันไม่ได้ ที่มันทำให้ความรักสะดุดเนี่ย คุณจะพบกันครึ่งทาง แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆจูน มันใช้เวลามันรีบเร่งไม่ได้นะ อย่าไปเร่งความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสแนวโน้มดีทีเดียวที่จะสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักได้ในอนาคตอันไกลนะคะ แต่ตรงนี้เราไม่ได้ confirm นะ บอกไปแล้วไม่ได้ฟันธงว่าจะได้แน่ๆ เพราะว่ามันอยู่ที่พื้นดวงด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่านะคะ แต่แนวโน้มก็ดูว่าดี สุดท้ายเราจะมาคุยกันถึงคนที่ มีคู่แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้ หรือว่าเป็นแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะ คบหากันรักกันชัดเจน พลังงานหลักของตัวคุณนะคะ ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ก็จริงๆแล้วความรักไม่ได้ถาโถมอะไรในหัวใจคุณมากนักนะ แต่คุณก็รู้สึกว่ากับคนรักของคุณมันก็รู้สึกของการเป็นเพื่อน หรือถ้าเคยมีทะเลาะเบาะแว้งเคยมีปัญหาอะไรกันมา คุณก็อยากจะปรับความเข้าใจ คุณก็อยากจะมาเริ่มกันใหม่ได้ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องจบอะไรกันไป หรือปัญหานั้นมันเป็นเรื่องใหญ่จนกระทั่งแก้ไม่ได้ คุณก็รู้สึกว่า ความรักมันมีความหวัง มันปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าเคยมีปัญหากันนะคะ แต่ความรู้สึกของคุณมันไม่ได้ดูถาโถมในความรักนะ มันเหมือนก็เรื่อยๆ เอื่อยๆ นะคะ แล้วก็เห็นคนรักเป็นคนพิเศษมากกว่าที่จะเห็นเป็นรักลึกซึ้งอะไรมากมายนัก ในขณะที่คนรักของคุณนี่ช่วง เดือนนี้นะคะ มีเสน่ห์แพรวๆทีเดียวกันยายนนะคะ ได้ไพ่ของคนมีเสน่ห์จัดเต็มเลย ดังนั้นคนรักของคุณมีโอกาสเจ้าชู้วอกแวกได้เหมือนกันด้วยไพ่แบบนี้ งั้นเรามาเจาะกันดีกว่าว่าคนรักจะเจ้าชู้วอกแวกไหม เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะเจอคนเยอะเลยนะคะ ในช่วงเดือนกันยานะ ดูซิว่าเขายังมั่นคงกับเราอยู่ไหม เขาคิดกับเราอย่างไรนะคะ จะวอกแวกไหม จริงๆแล้วมีโอกาสวอกแวกได้สูงมากเลยนะเพราะว่าใจตอนนี้เหมือนเป็นอิสระรักอิสระนะคะไม่ชอบผูกมัดแล้วก็มีความรู้สึกว่าบางทีความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเหมือนมันเป็นเรื่องของหน้าที่ มีไพ่ของคนทำหน้าที่แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่เขาก็ไม่ได้จะปล่อยหน้าที่นี้ไปนะหน้าที่ของการเป็นแฟนหน้าที่ของการเป็นคู่ชีวิตนะคะมันไม่ใช่เรื่องของความรักหวานแหววแล้วแต่มันเรื่องของการที่คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างที่ให้แก่กันอย่างเช่นคบหากันมาอย่างเงี้ย หรือว่าแต่งงานกันมาเคยให้คำมั่นสัญญากันว่าจะดูแลกันและกันไปเขาก็จะยึดตรงนั้นเอาไว้นะคะไม่ว่าจะยังรักหรือไม่รักก็ตามเนี่ยแต่ก็จะยังยึดมั่นเอาไว้แต่คุณดูแลใจเขาหน่อยนะในช่วงนี้นี่มีโอกาสวอกแวกได้สูงมากเลยเพราะว่าเป็นไพ่ของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าเขามีเสน่ห์และดันเจอไพ่ปิดบังซ่อนเร้นอีกนะคะก็ต้องดูว่าเขาจะไปวอกแวกอะไรหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะในช่วงเดือนกันยายนนะจริงๆแล้ว ตัวคุณเนี่ยก็ต้องดูพิสูจน์ สำรวจตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยให้ความใส่ใจเขาเต็มที่แล้วหรือยังเนื่องจากว่าไพ่ของตัวตนคุณน่ะก็ดูว่าเห็นคนรักเหมือนเพื่อนมากกว่าบางทีคุณก็ไม่ได้หวานแหววกับเขาแล้วเขาอาจจะต้องการความโรแมนติกแล้วเขาอาจจะไปได้จากคนอื่นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้มาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นเช่นไรนะคะ ความสัมพันธ์นะโอ้โหต้องระมัดระวังเลยทีเดียวเจอไพ่ Lovers เข้ามานะคะซึ่งเป็นไพ่ของรักซ้อน หน้าไพ่นี้มีไพ่รักซ้อนขึ้นถึง3ใบแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่ เป็นคู่กันชัดเจนแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเลยเรื่องของตัวตนคุณก็อาจจะทำก็ได้นะเพราะตัวตนคุณก็ดูมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆตัวตนเขานี่ค่อนข้างชัดเจนมากในเรื่องของมีเสน่ห์มากนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะยึดตัวเองเป็นหลักด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ไม่ค่อยยอมกันเลยนะคะเจอไพ่ของการเนี่ยอีโก้ใส่กันนะคะแม้ว่าบางทีคุณจะมีทัศนคติว่าโอเคที่เคยมีปัญหากันมาเนี่ยมันจะปรับแก้กันได้นะคะแต่พอมาเจอความอึมครึมของเขาพอมาเจอความ รักอิสระของเขานะคะอยากที่จะมีสเปซกับคุณบางทีคุณก็ของขึ้นเหมือนกันนะคุณก็มีความรู้สึกว่าโหเราก็ยอมเยอะนะแต่ว่าดูเขาเหมือนไม่ยอมอะไรเราเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนหมดใจได้เหมือนกันเหมือนเราแบบพยายามแล้วนะคะแต่เขาไม่ดูพยายามเพื่อเราเท่าไหร่นะคะ ขอดูซิว่า แนวโน้มนะมันถ้ามาทรงนี้แนวโน้มเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งแนวโน้มอันนี้เนี่ยมันไกลกว่า เดือนกันยาแล้วนะอันนี้ขอเปิดแนวโน้มให้ดู ถ้าแนวโน้มมาทรงนี้นะคะต้องระมัดระวังแล้วล่ะค่ะเจอทั้งไพ่เดทแล้วก็เจอทั้งไพ่เดวิลจริงๆก่อนหน้านี้มันก็มีไพ่หมดใจมาตั้งแต่ต้นแล้วทั้ง10ดาบทั้งเดทนะคะความสัมพันธ์ของชาวกุมที่เป็นคนมีคนรักชัดเจนแล้วตรงนี้ดูค่อนข้างเปราะบางมากนับตั้งแต่เดือนกันยาไปเลยดูแนวโน้มแล้วก็ยังไม่ค่อยดีมีโอกาสที่1หมดใจกันไป2วอกแวกนอกใจ นะคะ ดังนั้นเดือนกันยายนยังไม่ได้ดูว่าปัญหาจะเยอะมากเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา คุณอาจจะต้องรีบเร่งที่จะพัฒนา ที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขามีความรู้สึกว่าอยู่กับคุณนี่มันเหมือนอยู่ทำตามหน้าที่ เขาต้องการอิสระ เขารู้สึกว่าต้องการสเปซ เราต้องหาสเปซที่เหมาะสม จะมาอยู่ใกล้เขาเกินไป เขาก็อึดอัด แต่ถ้าอยู่ห่างไกลเกินไป มีโอกาสที่เขาจะวอกแวกนอกใจได้สูงมากนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้เนี่ย จริงๆมันก็มีภาพไพ่ของ การเป็นคู่กันอยู่นะ ภาพไพ่ของพรหมลิขิตที่ให้มันมาคู่กัน ก็ยังบอกว่ามันก็เป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ แต่เป็นคู่ที่น่าจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วที่ทำให้มันมาพิสูจน์คุณทั้งคู่แล้วว่ามันจะไปต่อกันได้ไหมอย่างไรนะคะ ก็เอาใจช่วยกันแล้วกันค่ะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเกดรับดูแบบมีค่าครูนะคะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน และถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ